โอเคครับ ก็ขอสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผม วันนี้เราจะมารีวิวตัวละครมุซันนะครับในร่างหญิงนะ โอเค ก็จะเป็นอ่าแจ็คสัน girl นะครับ โอเค ก็ตัวนี้นะครับ สุ่มได้จากอ่ากาชานะครับแคปซูลเลยนะครับ ก็ที่ผมสุ่มได้ก็จะเป็นแคปซูลนะครับจาก Star Pass นะครับ ก็จะเป็นอันนี้เลยนะ ก็เป็นระดับ ห้า ดาวนะครับ ก็ไม่แน่ใจว่าแคปซูลอันนี้จะมีหรือเปล่านะ ก็ตัวนี้ก็เป็นตัวที่รู้สึกว่าน่าจะมานานแล้วนะครับ ก็ตัวนี้นะครับติดเลือดนะครับห้าครั้งนะครับใน แปด วิเนาะ แล้วก็มี Blessing ด้วย โอเค Blessing ก็จะประมาณนี้ โอเคนะครับสำหรับตัวนี้ก็ไม่มีธาตุนะครับ โจมตีนะครับเป็นโจมตีพื้นนะ แล้วก็ damage เริ่มต้นนะครับอยู่ที่ สามพันหกร้อย นะครับ วินาทีการโจมตีอยู่ที่ หก วินะครับ ระยะ สี่สิบ แล้วก็ตัวนี้นะครับ Boost Attack สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เอาละครับ เดี๋ยวเราไปดูรีวิวกันเลยดีกว่าว่าตัวนี้นะครับจะดีแค่ไหนนะ โอเคครับสำหรับค่าวางเริ่มต้นของตัวนี้นะครับ ก็อยู่ที่ ห้าร้อยห้าสิบ นะครับ นี่เลย เมื่อวางไปก็จะเป็นท่าประมาณนี้นะครับ อันนี้น่าจะเป็นมูซันนะครับ แต่เป็นร่างผู้หญิงเนาะ โอเค ก็นะครับ ตอนนี้ damage นะครับอยู่ที่ สี่พัน นะครับ วินาทีการโจมตีอยู่ที่ หก วินะครับ ระยะ สี่สิบ โอเค เดี๋ยวเรามาดูแอนิเมชันกันนะครับ ก็เป็นการโจมตีแบบ Circle เอ โอ อี นะครับ นี่นะครับ นี่ก็ประมาณนี้ ผมไม่แน่ใจว่ามันคือการทำอะไรนะ โอเค เหมือนเป็นการปาดนะครับ แล้วก็ เออเป็นเหมือนกงจักรนะ โอเค เราดูอีกรอบครับ นี่ครับผม ก็จะปรับเป็นวงกลมเนาะ ถ้าต่อไปนะครับ ใช้เงินอยู่ที่ สองพัน นะครับ damage จาก สี่พัน นะครับ เพิ่มเป็น สองหมื่นเจ็ดพัน นะครับ ขั้นต่อไปนะครับ ใช้เงินอยู่ที่ หกพันห้าร้อย นะครับ damage จาก สองหมื่นเจ็ดพัน นะครับ เพิ่มเป็น แปดหมื่นหนึ่งพัน นะครับ ระยะจาก สี่สิบ เพิ่มเป็น หกสิบ นะครับ ก็จะ Circle เอ โอ อี เหมือนเดิมนะครับ นี่ก็จะเป็นเหมือนเหมือนเลือดนะครับ เป็นก้อนเลือดนะครับ แล้วก็พุ่งเข้าไปชน อ่า ประมาณนี้ ดูอีกรอบครับผม ขั้นต่อไปนะครับ ใช้อยู่ที่ แปดพันเจ็ดร้อย นะครับ damage จาก แปดหมื่นหนึ่งพัน นะครับ เพิ่มเป็น หนึ่งแสนสามหมื่นหนึ่งพัน นะครับ โอเค ขั้นต่อไปนะครับ ใช้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพัน นะครับ damage จาก หนึ่งแสนสามหมื่นหนึ่งพัน นะครับ เพิ่มเป็น หนึ่งแสนเก้าหมื่นเจ็ดพัน นะครับ ระยะจาก หกสิบ เป็น แปดสิบ เนาะ โอเค ตอนนี้ก็จะอัพตันแล้วนะครับ อัพไปทั้งหมด สี่ขั้นนะ เป็นเหมือนหางอะไรสักอย่างครับผม ซึ่งอันนี้ไม่แน่ใจว่ามันคือหางอะไรนะ นี่ครับผม ก็จะทำจากเลือดเนาะ โอเคครับ ประมาณนี้ แต่อันนี้ผมไม่รู้ว่ามันคือบั๊กอะไรนะ คือตัวมุซันเนี่ยมันกลายเป็นเหมือนเต้าหู้นะครับ มันบั๊กอย่างนี้เลยนะครับ เมื่อเราอัพตันเนาะ ก็คงจะเป็นบั๊กของเกมแหละครับผม มานะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ เมื่อมุซันนะครับโดน buff damage จะอยู่ที่เท่าไหร่นะ ก็ damage เริ่มต้นนะครับตอนนี้อยู่ที่ หนึ่งแสนเก้าหมื่นเจ็ดพัน นะครับ buff ไปเลย damage อยู่ที่ หกแสนเก้าหมื่น นะครับผม โจมตี หกวินะครับ ระยะ แปดสิบ โอเค ก็บวกติดเลือดไปด้วยนะครับผม ก็ประมาณ สาม ล้านได้อยู่นะ ซึ่งอันนี้คำนวณคร่าวๆแล้วกันนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ